สี่ข้อนะคะไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยเมื่อคุณต้องสนทนาอยู่กับคนอื่นนะคะเวลาที่คุณสนทนาอยู่กับคนอื่นนะคะมีข้อห้ามที่ไม่ควรทำแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่เสียมารยาทแล้วก็น่าเกลียดอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆที่มีเสน่ห์ทั้งหลายนะคะไม่ควรทำสี่ข้อนี้ค่ะข้อแรกนะคะเมื่อคุณพูดคุยกับผู้คนนะคะไม่ควรที่จะ หาวนอนง่วงนอนนะคะไม่ดีเป็นอย่างมากนะคะนี้โอเคหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะแต่อาการหาวเนี่ยถ้าเรื่องราวที่คุยกันมันไม่น่าสนใจหรืออะไรจริงๆอ่ะมันก็อาจจะ control ตัวเองไม่ได้นะคะควรทำยังไงดีนะคะครูศรีก็แนะนำให้อ่า ทำแบบนี้นะคะทำอยู่กับตัวเองแต่ว่าไม่แสดงสีหน้าแบบ เอาน่าเกลียดมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสนทนาอยู่กับใครนะคะเวลาที่เราง่วงหรือว่าเราอยากจะหาวนะคะเราก็อาจจะ ขอตัวจิบน้ำสักนิดหนึ่งนะคะหรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะขอตัวก่อนสักนิดหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าเราง่วงจริงๆนะคะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะเราก็ทำเหมือนที่ครูศรีบอกเมื่อกี้เลยครูศรีก็ทำแบบนี้นะคะ อยู่กับตัวเองนะคะจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกหายง่วงขึ้นได้นะคะเหมือนกับมันได้หาวไปแล้วนะคะนี่คือเทคนิคนะคะข้อที่สองนะคะสาวที่มีเสน่ห์ทั้งหลายนะคะไม่ควรทำนั่นก็คือสนใจสิ่งอื่นไปรอบๆห้องนะคะ นอกจากจะดูแบบไม่ค่อยมีมารยาทแล้วนะคะก็ทำให้เราดูไม่สนใจคนตรงหน้านะคะการสนใจคนตรงหน้านะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สนทนาอยู่กับใครแล้วมองไปรอบๆห้องเนี่ยมันดูเหมือนไม่ตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะเป็นสาวสวยที่มีเสน่ห์นะคะก็จะไม่ทำสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะข้อที่สามนะคะทำก็คือการดูมือถือนะคะการจับมือถือขึ้นมาไถฟีดอะไรต่างๆนะคะมันเป็นการที่เสียมารยาทมากๆนะคะมันเป็นการแบบไม่คอนแทคอยู่กับเขานั่นแหละเหมือนที่เหมือนข้อที่แล้วที่ครูศรีบอกไปนะคะก็คือแบบเอ่อถ้ามีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้อง checking ด่วนๆตอนนั้นนะคะให้ขอตัวเลยนะคะให้ขอตัวเลยให้ไปเช็คที่เอ่อให้รีบไปทำเลยหรือว่าถ้ามีเรื่องเร่งด่วนจริงๆนะคะก็ให้รีบไปทำให้ไปเช็คเลยนั้นเราจะไม่เอ่อ พูดไปคุยไปดูมือถือเล่นมือถือไปนะคะ ในการพูดคุยสนทนาอยู่กับคนอื่นนะคะ มันทำให้ดู น่าเกลียดมากนะคะ ไม่มีเสน่ห์เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรทำนะคะ ข้อที่สี่นะคะ คล้ายๆกันนะคะ การดูนาฬิกา การเช็คเวลานะคะ การเช็คเวลาการดูนาฬิกาเนี่ยก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะ เธอรีบไปไหนหรือเปล่านะคะ ยุ่งหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเอ๊ะฉันขอตัวก่อนนะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูไม่ใส่ใจนะคะ ไม่โฟกัสคนตรงหน้าที่สนทนาด้วยกันนะคะ ถ้าเราจะต้องรีบไปไหนจริงๆก็อาจจะต้องเอ่อเรียนบอกเขาไปตามตรงนะคะว่าเรารีบหรือต้องไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ สี่ข้อนี้ก็เป็นข้อห้ามนะคะสำหรับคนที่อยากมีเสน่ห์นะคะ เมื่อพูดคุยกับผู้คนก็ไม่ควรทำนะคะ ใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามช่องครูsasiนะคะ sasi Makeup and Image Consultant ค่ะ